สบายดีพี่น้องสบายดีสี่สุบขวบสุดคนตอนนี้กำลังเอารถถามเนาะพี่น้องเึื่อมาบร้อนสีไปลองอยู่เนาะพี่น้องไปลองอยู่บ้านต้องแขงเนาะบ้านอีพ่อนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนั้นลูกของน้องคนนนัเนาะลูกของอาเนาะพี่น้องคนเอาเมียเนาะเมื่อนี้ก็เอารถถามพี่น้องเนาะเพราะว่ามีเมียกันแหละเพราะว่าสี่ทับเคยทับเคยไปส่งเคยอยู่ขุนแหลพี่น้องเป็นเรืองเมียทั้ง ปากซองเส้กองคนน็อกพี่น้องแล้วทาแตงคนนั้นพี่น้องกดเนี้ยไปเบิ้งไปส้นมาการน็อพี่น้องทำใส่บัตรดอนแก้วเนาะเบื้องนั้นเป็นบัตรน่ารักพี่น้องทำบักเนาะมันบูมีครัวพี่น้องเนียแก้นี่บูมีครัวเท่าไหร่ห้าสิบขั้นหนึ่งหรือเ่

ชิฟันก็ประมาณแปดสิบบาทเที่วพันหนึ่งแปดสิบบาทถามมาฝากนี่ไงเป็นงไงนะพี่น้อง เป็นเดือนแห่งการเอาพวมิอ่นเนาะแบบก็เอาก็เอาแต่เดือนคู่นนะคือเดือนอนี่ก็เดือนสี่เนาะแบบลองติดๆทั้งลองทั้งงานบุญเนาะพี่น้องงานบุญมา,มานั้นมาหนี่งทั้งลองอีกคือ,อหาเงินนั่กับพระท่านใส่ดอง <c ười> ใส่กระดอง, <c ười> ดอง,ดองหนึ่งซองแสนซองแสนเนาะพี่น้อ <c> ง <ười> คนหัวจักเนี่ยก็ใส่ Lại Nè Anh nhìn Thầy Thầy để lòng cá nhân thầy Xuống

เดินทางเนาะรถสองขันพี่น้องเลยเรงแบบนไปนอนคนนี้เนาะทางปากซอยพี่น้องส่งเคยนะพี่น้องเนาะไปนอนพุทคืนหนึ่งเพรามันไกลราย่านั้นจะเป็นรถคนใดเนาะทุท้องยางข้างขึ้นกัแล้วท้องยางงานเดีย

ไปบอกแล้วจ้ะของกบจักเลยฮะหัวพัชชิจักกับมึงมาะพมนกวมึงคือไม่รู้นะพอไม่พอไปนลไปไปเอาไปหายไปอีแม่นะยี่ังนี้ไปกดมัน องสีกอะไรกันเต็มฮะลูกพ่อมาดังมาลังนน่เออเออมองปลอนค่ะมาดังลังว่ราคัดนี่บก้มาดังเราเข้าแดเขาขบุิจมาเกงดีไล่เนาะคือมาจะไปหน้าเดียวเต็มน้านันั วางมิ่งแอห้นังนเนาะดว้อูนังเนาะอูเยอะผ่านเพื่อจีหอเ้อไก่หัไก่ไก่หัไก่ลอยทำไปสวรรค์เหมือนันนั่แหละเอาเนื้อไก่อืข้าจ้าง่าย่าะทางหลังนุ่มนี่ขึ้นจะว้าวนนะส้ายดีเนี่ยจะว้จะว่าว ว่าร้องเครื่องไส้โซบกัมีอะไรไก่บะหายนะวานี่กระต่ายออะไรว่าไก่มันใจมันกไ่นอนเดินทางมาตามมาแล้วก็มีเห้งแล้นะบันเอาอุ่นอยาไก่สอร้อนขยัยหน้าก็แสนสับสอเล เอแ่น้อก่แ่ก่กจะแเนกลัวนบนก็ลูกอ้าวมอนีตเอาเมือกรก็ลูกอ้านองอีฟอ่เพื่อนเนี๋ยไปเบิ่งครับจะไปนอนยู่เหืียอ้าวอีกเมือไไปพ่งแต่น้อง่ไปพ่ง ไอ้ต้ฝุนจะเข่าพอมก็กำลังนิดหน่อยเหมือนเนาะอาอไปแล้วจานั้นเกือบตายเนาะ็คสมบดมือบดมือบดมืออาออกแต่แต่เศ้าแต่ฮกมุ่งหอนฝุ่นกับกมุ่งเจ็ดมุ่งกันเจ็ดมุ่งละอเจ็ดม่งเศร้าหอเจ็ดมุ่งละขีดไทยไปเข่าดแวจุดทางก็มหน่อยแลแลย่ามีปะวะ เลแเียแหละเออแง่เลยแหละไปบ้าจากแดลแแนก็มรับเี่ยานะเปล่อฟเหล็กวางลงคอยหัวจำปีครับคอยมึงูปล่อฟเห็กมางลงบ้าทุกนจอยอเโอ้ปวดข้ข้เก็บแขมเลยกับตายกับตายข้เบแขกมีดดด มันเน่นตำรวจดนด้ทีล้าัดนคือแบบไหวเป็นไรหนแบบมันคอยไหวไปเลย่อยอเนาะย่งบุญเลยอย่าีมันตีมันถืไหวกูฮะคอยเหล็กว่ะลุกสมุตีแตกแล้วนะโอยัไปเบีกเยกับปลาดิปลากำเดียบเบีกจึ๊กหลอดหัวสวนไป นี่แต่นู่นๆบ่ซัก <laughs> sang ไปก่อตะบาดบ่ว่าจะเอาไปตอนนี้มาแม่เฮือนนําพี่ ใบป่ากับายพอจะไปนอนผู้คืนหนึ่งนะตอนแรกนะเออนอนผู้คืนหนึ่งนะนะเราวกิ้งบอยเหญ่พ่อไปหายอหวานแม่เเก็บสุกซื่นอ,น,อ,น,อนีอ่อาจาว่าคระ เียพอมื้นพอว่าอากาศฟรีให้มไปเดีนบะุญได้เนาะไปกี่ะได้เลยเนาะมื่นเนาะงานเนือตัวละปุ้ยนึะน่ง่าฮ่าอ่าฮ <c oughs> ่าฮ่ดฮ้าฮ่าฮอา่าฮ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 ่ฮย่าา่่่าอ่่่าา <c oughs> บานี่ก็เต็มแหละก็ไปถาเอาไปถาเอาคนอีกถาเอาในดนได้บ้างถากกับานอโอ้ตีนกนเดื้ออาเดนด้วยมึเลยจะได้มันสอตินอามกอเปอน่มายังหมูหมูันซ้หมูกัน ประมาณโคกมุอหดละอังรถกับซองชั่วโมงไปละเกือบสามชั่วโมงหัวจักอีอีเหมือนเปืยนี่ดินะไปตามดินกินตามหมดเลยคือดุคนนูหค ว่มัเออยป่า yeah. yeah, ่าอยกุ่กกัมีเดี๋ยวพอยโทรหาเดี๋ยวอหอเด้อเอาหักดีๆทีบางหดเีรากว่นั่งดีๆเนี่ยจะอยากไปบอไปบ่ไปบ่ฮะไปกับพวกนี้ไปอยู่กับแม่เดยพวกนี้ไปอยู่กับหน้อง เด็กกัดือเว้ยเดกกัือหมช่วยอะไกมดว่ไปเชื่อหน้ามากินไปหนาไปไปเชื่อเงินหายเนอะยื้อเื่อ้นเอุ้ยซิ่ว่าจะอยาวะไม่ไมไม่่ไปเติมน้ายเอ้ยหัวเดียวจะว่าเอยยะไปกบอ่หัวเยอเยอ ไ่ไมม่ไม่อาไม่ไม่ายบหยไ่ายบาายบนมันไกอยาไม่โสดามันยินอนมันสสดแบบปนโน่นมันขื่นานุนเยบอหมึ่งนะไปบุญซื่อข้าวเดียวมันโนโนบนเวยปอพอได้นนมันื่นโนนบชนชอบหนียยายข่นเหยกาไปเที่ยวแบบาพี่ๆอากาขื่นมากมันกะตกน่นแต่าเาะันีอะมันอย่างนานอันนี้มโน่นแงะไข่ไมบไมย

โดนทาด้าเต็มอันนี้ประตูแบบข่มาถ่ายเจ้านสองสี่กแปดสิสิบสองสิบสามคนสองสี่หกแปดสิบ ยีสิบกามเอาไป่เขาไปมาไปเอาเอาไปกินฮะอยู่ี่อยู่ตกดเอาไปขึ้นขึ้น กูยังยอๆก็ได้นะสาตยไขึ้นไหมกนั่งไหนหกคนนั่งไหนครับเขินเขึนน

นงออน่งดุมโดไหสองสี่หกเจ็ดปีโอ้ยไปดีเว้ยจ nice> anyway> ับไปดีเด้ตกทางหนเจ็ดทางนเนี่ยใ่กุงแุนางอยู่ตรง้นกุุใกุุ มั่นั่งนั่งสี่ไม่ได้เนมั่นั่งที่กันนี่มันได้ได้เลยนะได้แล้ววะวิทได้สี่คนมีมันสี่คนมันมีอยากพัดได้เนาะพี่น้องแค่กคือได้แต่ว่าจะไปนั่งดังเส็ดมันเสเไปหมดเอาไมนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวไได้เลยนะไดไปได้ิเดินได้ไปพี่น้องถ้าสิปิดคือเปเพื่อนชเนาะอกันที่พี่นะเยเป็นแต่เป็นเลยเด ลายนาทีถ่ายมาจากเกิงด้วยไม่เจอทาพี่เบิ่งใน่ส่องมาน้อยเนาะประจิต mm hmm. ท่ายการเดินทางเมื่อพี่เบิงไป